ประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวไหว้พระร้อยวัดรับน้ำมนต์ร้อยขันมหัศจรรย์วันเดียวเขามีกันมายาวนานนะครับประเพณีนี้นะครับแค่มาวันเดียวก็ได้ทำบุญเป็นร้อยวัดแล้วนะครับได้รับน้ำมนต์ร้อยขันเลยทีเดียวแถมฝนตกให้อีกต่างหากน้ำมนต์ชั้นดีเลยทีเดียวมหัศจรรย์วันเดียวทำบุญได้ถึงร้อยวัดนะครับเรือต่างๆประดับประดาสวยงามมากนะครับปีนี้มากันทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองลำกันด้วยกันหนึ่งในนั้นมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมาไกลกันทีเดียวแต่มาร่วมงานกันหลายปีแล้วนะครับเดินทำบุญกันนะครับกับเรือพระทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองลำนะครับพร้อมรับสายสิญจน์และน้ำมนต์จากแต่ละวัดเดินเสร็จอิ่มบุญแล้วเราก็ต้องไปอิ่มท้องกันต่อนะครับกับโซนอาหารที่มีหลากหลายมากมายร้านดังใน TikTok เยอะแยะมากมายนะครับและเราก็ต้องไม่พลาดนะครับต้องไปกินตามน้องฟ้าและหลงสุราษฎร์นะครับ TikToker ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะจ๊ะมาแล้วจ้าต้องกินตามน้องฟ้าเลยทีเดียวว่าแล้วก็หาร้านกันต่อบอกเลยว่าในงานคนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะเราก็ต้องวางแผนนะครับมากันหลายคนก็วางแผนให้คนหนึ่งไปซื้ออีกอย่างหนึ่งอีกคนหนึ่งไปซื้ออีกอย่างหนึ่งเพราะว่าร้านดังเนี่ยต้องต่อแถวยาวมากเลยนะครับส่วนเราเนี่ยเล็งน้ำลำไยบ้านแพ้วนะครับลำไยแบบจุกๆกันไปเลยนะครับแต่ไม่ทันใดก็ไปเสร็จร้านโค้กด้วยนะครับผมจัดไปนะครับร้อนๆอย่างนี้นะครับโค้กนี้แบบสดชื่นแล้วเราก็มาต่อที่ไอตัวนี้เลยนะครับเกือบได้เป็น บี เก้า นิ้วแล้วนะครับตัวนี้บอกเลยว่ามันโมโหหิวมากป้อนไม่ทันใจมันก็จะกัดนะครับแล้วกับผมเนี่ยไม่รู้มันโกรธอะไรมานักหนานะครับกับผมเนี่ยจ้องจะกัดให้ได้อย่างเดียวเลย
นุชก็แกป้อนอาหารเราช้านี่โมโหหิวกว่าจะได้กินยึกยักยึกยักอยู่นั่นแหละเดี๋ยวปะเดียวเนี่ย
ใครเจอไอ้นกแสบตัวนี้ยังไงเม้นบอกกันหน่อยนะว่ามันเป็นเหมือนที่ทำกับผมหรือเปล่าให้ดูเลยทุกคนดูมันดูมัน จิกไม่ปล่อยเลยทีเดียวและจะเอาทั้งหมดอีกต่างหากไม่ได้เลยนะแถมพี่เจ้าของร้านก็บอกว่าลองให้กัดดูสิเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะได้รู้สึกยังไงมาให้อาหารอีกตัวหนึ่งบอกเลยน้องน่ารักมากตัวนี้นะครับกินก็เรียบร้อยไม่ดุเหมือนไอตัวนี้เลยกดไลค์กดใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวอีกที่หนึ่งต่อ